สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายกุ้งมาแล้วค่ะ แล้วก็สวัสดีทักทายไปยัง เอฟ ซี ซ้อแอนอรดี และก็บอสบอยศิริชัย ทุกทุกท่านค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า คิวงานปังปังเดือนเมษายนของบอสบอย และก็ซ้อแอนค่ะนะคะ เอามาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมค่ะนะคะ เดือนเมษายนเดือนสุดปังค่ะพี่น้องค่ะ คิวงานเต็มจนแน่นค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้หมองใดกลับไปเป็นกำลังใจให้บอสกับซอมหมองหันเด้อจ้า ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยายกุ้งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากคิวงานปังๆ สุดปังของซอแอนแล้วก็บอสบอย ไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ